บาร์บีคิวรีสอร์ทสวัสดีครับ วันนี้จะพาไปชมบรรยากาศร้านนะครับบาร์บีคิวรีสอร์ทสาขาปากเกร็ดนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูบาร์ยำนะครับ เดี๋ยวไปกันเลยครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศช่วงห้าโมงลูกค้ายังไม่ค่อยเยอะนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูบาร์ยำ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นบาร์ยำนะครับ เดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์น้องโซเลนะครับน้องโซเล อ้าวน้องโซเลมีมียำอะไรบ้างครับ
มี ยา ยากัวยาไส้กรอก
หอยนางรมกุ้งดองน้ำปลา
โบนาลูกุโนนาปลา
โอเคสั่งได้เลยนะครับ
ตัดได้เลยนะครับ
โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นน้องโซเลนะครับ วันนี้มือยำนะครับ ยำก็มียำยำปูดองนะครับยำปูอัดยำไส้กรอกยำขนมจีน กุ้งดองน้ำปลาหอยนางรมนะครับ อันนี้ก็ เติมได้ไม่อั้นนะครับ ส่วนข้างนอกก็จะเป็นต้มยำกุ้งนะครับ เดี๋ยวพาไปดูต้มยำกุ้ง ตรงนี้ก็จะเป็นต้มยำกุ้งนะครับ ตรงนี้ก็จะมีน้องโกโก้นะครับมีกุ้งอบวุ้นเส้นก่อนเลยนะครับ กุ้งอบวุ้นเส้นตรงนี้ร้อนไหม
ครับ และ กวงหัวเสีย สวัสดีนะครับ
อ๋อโอเคน้องบอกว่ากุ้งอบวุ้นเส้นสั่งได้นะครับสั่งไว้ก่อนได้เลยนะครับ เพราะว่าต้องใช้เวลาทำน่าจะประมาณ สองสามนาทีนะครับ กุ้งอบวุ้นเส้น และอันนี้ล่ะ
นี่ตัวนี้ครับ
อ๋อต้มยำกุ้งโอเคมีต้มยำกุ้งมี มีกุ้งอบวุ้นเส้นต้มยำกุ้งนะครับน้ำข้นน้ำใสมีน้ำตกเนื้อ น้ำตกหมูตับหวานนะครับอันนี้ก็สั่งตรงนี้ได้เลยนะครับจะเป็น บาร์ กุ้งอบวุ้นเส้นนะครับครัวร้อนตรงนี้นะครับ <coughs> โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นกุ้งอบวุ้นเส้นนะครับก็เป็นบุฟเฟ่ต์ท่านละสามร้อยยี่สิบบาทนะครับรวมน้ำไม่จำกัดเวลานะครับอันนี้น้ำนะครับก็มาอุดหนุนได้นะครับอยู่ที่บาร์บีคิวรีสอร์ทปากเกร็ดนะครับตอนนี้มีห้าสาขานะครับมีปิ่นเกล้าวงสว่างปากเกร็ดรังสิตแล้วก็ บางนานะครับก็วันนี้ จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับน้องโกโก้สวัสดีหน่อย โอเค